ครับ สวัสดีครับ ผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีด <coughs> ใบตาย เอ่อ full tang นะครับ เป็น tactical นะครับผม เอ่อ ยี่ห้อ Gerber หรือ Gerber เอ่อ ผลิตที่จีนนะครับ เอ่อ Copy from China นะครับผม สวยจัดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อันนี้ผมเคยรีวิวแล้วล่ะครับ แต่ว่าวันนี้จะมีพิเศษเพิ่มให้นะครับ อยู่ท้ายๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองมาตัดกันดูก่อนเลยนะครับ วันนี้เอาตัวด้ามเขียวมานะครับ ใบดำด้ามเขียวนะครับผม สวยงามนะครับผม ตัดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดึงออกมาตัดให้ดู เฉือนให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับ คมกริบเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเท้าความนิดนึง ตัวนี้เขา พ่นสีเคลือบมานะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ เอ่อ ตัวสีเนี่ยจะมีความหนาอยู่ตรงขอบของที่เขาเปิดคมมานะครับ เปิดคมมาคมอยู่แล้วนะครับผม แต่มันฝืด เหมือนเดิมนะครับ ก็ผมก็จะมารับใหม่นะครับ สังเกตว่ามันจะมีเงาเงาขึ้นตรงขอบสีดำใกล้ๆตรงที่มันคมเนี่ยนะครับผม อ่า อันนี้เป็นการใช้ วิธีถูกับหนังนะครับ ถูมันนานๆเลยนะครับ ให้มันลื่นๆเนียนๆให้เกิด slope ตรงสีเนี่ย ให้มันไป เทียบเท่าคมตรงความคมของ เอ่อ ตรงจุดที่คมนะครับ อ่า โลโก้มีเรียบร้อยนะครับผม Copy from China นะครับผม สวยงามนะครับ เหมือนของแท้มากๆเลยนะครับผม ด้ามออกยางๆลายเป็นเอ่อทรงเพชรนะครับ สวยนะครับผม มีปลายโผล่มาให้นะครับ จริงๆมันจะเป็น full tang นะครับ แล้วก็หุ้มด้วย เอ่อ ด้ามยางนะครับผม หัวท้ายเป็นพลาสติกคล้ายๆ เอ บี เอส นะครับ ก็อย่างดีนะครับผม อันนี้เกรดดีนะครับ ไม่ใช่ว่าของกองแก๊งนะครับตัวนี้ โอเค มาดูอีกฝั่งนึงนะครับผม Make in ยู เอส เอ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้สำเนาจีนนะครับ Copy from China นะครับผม พอร์ตแลนด์ โอ อาร์ นี่ก็น่าโอเรกอนนะสักอย่างนะครับ ครับผม โอเคใช้งานดีนะครับ คล่องแคล่วปราดเปรียวนะครับ เอ่อด้ามไม่เทอะทะนะครับ นึมดับนึมดับนะครับจับนะครับ ก่อนที่จะมาตัดหลอดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผม จะมีอะไรนิดนึงตัวนี้เขาจะมีลูกเล่นอยู่นะครับ ลูกเล่นเนี่ยเขาจะมีบอกมาในคู่มือที่เขาแถมมาให้แล้วล่ะครับ เอ่อจะอยู่ในกล่องนะครับผม กล่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับข้างในก็จะมีถุงพลาสติกเอ่อ bubble เนี่ย เอ่อใส่มีดมาให้นะครับผม โอเคเรามาดูกัน เอ่อรุ่นเป็นรุ่น Strong Arm นะครับผมเป็นรุ่นยอดนิยมทั่วโลกนะครับผม ทหารอเมริกาเนี่ย ชอบใช้กันมากนะครับผม เขาจะไม่ติดกับเอ่อเสื้อกั๊กนะครับ ก็ ความพิเศษของมันนะครับ แนวดิ่งแนวนอนแล้วมันถอดยังไง แล้วเอาไปแปะกับเสื้อยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละอันนะครับผม ไม่ยากหรอกครับ แต่ว่าทุกท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นมันมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ กล่องมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ Copy from China นะครับ สำเนาจีนดีๆนี่เองนะครับแต่สวยนะครับเหมือนมากเนียนๆมาก ราคาไม่แพงนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวที่เป็นไนล่อนด้านบนก่อนนะครับ อันนี้ออกเขียวนะครับผม ไม่ไม่เชิงกากีนะครับ อ่าอันนี้แนวดิ่งเราก็ปลดออกมาก็ ใส่ร้อยเข็มขัดปกตินะครับไม่มีอะไร ก็จะมีให้สอง step นะครับก็แล้วแต่นะครับ เอ่อเข็มขัดเล็กเข็มขัดใหญ่ ครับผมเข็มขัดสนามก็ต้องต้องตรงนี้นะครับผมเปิดได้นะครับสอดได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็จะมีลูกเล่นให้หลายจุดนะครับตรงนี้อีกอันหนึ่ง ก็ มันจะเป็นคล้ายๆ dropleg ก็คือเอ่อ จะลดต่ำลงมาอีกนิดนึง ให้มันได้จังหวะในการ ดึงที่ต่ำลงให้มัน พอดีมือจะได้ดึงออกมาใช้ได้รวดเร็ว นะนะครับก็ออกแบบมาเป็นสำหรับ tactical นะครับก็เลยจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ จริงๆมันควรจะขึ้นมาอยู่สูงหน่อยแต่ว่าจะมีอุปกรณ์พวกนี้ มาช่วยให้มันลงต่ำลดต่ำลงไปอีกนิดนึง พอเราแปะปุ๊บมันก็จะถึงมือเราพอดี ก็ปลดได้ ดึงรูดใช้งานได้เร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม โอเคงั้นก็มาแกะกันเลยนะครับ แกะให้ดูนะครับแป๊กดีผ้าดีนะครับ ผ้าแข็งระดับกลางนะครับผม นี่ก็แกะได้นะครับ ก็แนวนอนเมื่อกี้ก็ ก็ห้อยไปได้เลยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเคเราก็จะแกะออกให้หมดนะครับ โอเค เรามาดูซองมันนะครับ ซองนี้เป็นพลาสติกคล้ายๆอารมณ์ เอ บี เอส นะครับ เอ่อ ของเขาเขาเรียกว่า โมเล่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค มันพิเศษอยู่ตรงข้างหลังครับ เออ ดำๆนี่ผมมาติดเองนะครับ เอ่อ เพิ่มความหนึบให้มันนิดนึง เอ่อ แล้วก็ลดเสียง ในการเก็บนะครับ แล้วก็จะดูดๆไว้ จริงๆมันมีตัวล็อกอยู่แล้ว งั้นก็มาลองเสียบให้ดูก่อนแล้วกัน คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ อ่า มันจะ ติดไว้ตรงติ่งนี่นะครับผม ผมเพิ่มดำให้นะครับ ให้มัน ให้มันดูดๆนะครับ เนี่ย มันจะดูดๆนิ่มๆนิดนึง ลด ลดเสียงลงมาครับ เสียงมันก็จะนิ่มลงนะครับ อ่า พอเราดึงออกมาปุ๊บมันก็จะดูด แล้วก็ให้เราจังหวะใช้นิ้วโป้งดันเนี่ย หนึบๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่ทำให้หนึบมาก อ่า ลักษณะเป็นอย่างนั้น ที่ต้องการให้ ให้เป็น นะครับ ผมแกะออกได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการ ไม่ได้มีอะไรเป็นเทปหนึบๆ กาวด้านเดียว แล้วก็เทปหนึบๆนะครับ อันนี้จะเป็น คล้ายๆฟองน้ำดำๆนะครับผม โอเค เห็นคลิปไหมครับ มันจะมีคลิปอยู่นิดนึง คลิปปลดตัว ตัวเนี้ย เอาไว้ใส่แนวนอนนะครับ คาดเอวด้านหลัง ใส่ร้อยเข็มขัดแนวนอนนะครับผม เท่ๆนะครับ เขาออกแบบเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่ใช้เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ก็ดันออกนะครับ จะแข็งๆนิดนึงนะครับ ก็ต้องกระตุก ออกมาค่อนข้างจะรุนแรงหน่อย ไม่งั้นไม่ออกนะครับ เขาทำมาแข็งปึ๊ก อ่า ตัวนี้ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเนี่ย เมื่อกี้ติดเนี่ย มัน มันเป็น เอ่อ mounting นะครับ ก็คือตัวยึดติดให้มันเป็นคาดเป็นแนวนอนได้ เอาออกเลย ลองดู ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> เป็นอย่างเงี้ยเขามีสาย เอ่อ มีร่องมาให้แล้ว เราเอาสายรัดนะมารัดกับ เอ่อ ตัวเวสหรือเสื้อกั๊กของเรา หรือว่า เอ่อ กระเป๋าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ เบาเลยทีนี้นะครับ จุดประสงค์คือแค่นี้ก็พอแล้วนี่ ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ใส่กลับเข้าไป เป็นอย่างนี้ ถ้าติดแนวดิ่งก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันเนี่ย ทหารอเมริกันเนี่ย เขาใช้คว่ำลงครับ มือขวาก็แปะหน้าอกซ้ายนะครับผม ดึงออกมาใช้เลย กระชากออกมาก็ได้ครับ ของ ของเขาเขาจะอารมณ์ประมาณนั้นนั้นกันนะครับผม โอเค แล้วอย่างนี้จะติดยังไง มันจะมั่นใจหรือว่ามันไม่หล่นเนี่ย ก็ เดี๋ยวลองแปลงใหม่นะครับ เราก็แปลงใหม่เอาเข็มขัดมาคืน ใส่ที่เข้าไป จะยาวหน่อยนะครับ คลิปนี้ อ่า เราลองดูนะครับ ว่า เออ ทำแบบนี้มันก็ได้นี่ ได้ด้วยเหมือนกัน โอเค กลับหัวเลยนะครับ นี่ก็ติดมันเข้าไปนะครับ แปะกลับหัวเลยติดกับเสื้อเลย ไว้งี้เลยอ่ะลองเอามีดมาใส่ดูนะครับ อารมณ์ก็ แนวแนวแนวดิ่งตั้งนี่มันก็ธรรมดาไปนะครับ แนว แนวดิ่งนอนแล้วก็ ไว้อย่างนี้นะครับ ปลดเลยปลดปุ๊บก็ กระชากออกมาใช้เลยนะครับผม บางท่านเนี่ยเอาเอาตัวนี้ออกเลยนะครับ เอาตัวนี้ออกมันก็จะเหลือแต่ซองด้านในด้านด้านด้านบนนี่นะครับ เอา เบลเนี่ยมารัดเลยตีนตุ๊กแกแกะออกยิ่งยิ่งไหวนะครับ อ่าไม่ต้องไม่ต้องใช้ตัวนี้อ่าแล้วแต่ครับแล้วแต่ โอเค ทีนี้ต่อไปแนวนอนติดด้านหลังก็เอาอุปกรณ์นี้มาคืนใส่นะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่า ก็มาคืนใส่ที่เดิมมันนะครับ มันก็จะพอดีล็อกมันนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแล้วก็สอดเข้าไปนะครับ ใหม่ๆอาจจะเอ่อแน่นหน่อยนะครับผม ก็ค่อยๆตบเข้าไปนะครับ กำไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องผ่านหนึ่ง สอง สาม สาม สามรูสล็อตนะครับ โอเคมันจะดังกรึบนิดนึง ก็แสดงว่า ให้ให้มันสังเกตตรงนี้ว่ามันเข้าแล้วไอ้หัวลูกศรเนี่ยนะครับผม ก็ใช้งานได้แล้วก็ร้อยเข็มขัดเลย มันก็จะเป็นแนวนอนนะครับ ทีนี้แนวนอนถ้าเกะกะก็เอาออกครับ เอาไอ้ตัวนี้ออกไปเลยนะครับ อีกรอบหนึ่งก็คือเอาออกไปเลยก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าใคร แบบว่า เออกลัวมันจะหลุดเนี่ยก็เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะต้องเอาไอ้ตัวนี้กลับมาแล้วแต่ มันก็จะเป็นอีรูปนี้เลยนะครับ เป็นไงครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะดันยังไงก็มันพลิกมีดได้ ท่านจะสลับซ้ายขวาเอาถนัดซ้ายก็กลับได้เหมือนกันแล้วแต่ แล้วแต่นะครับ อ่าทีเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ ชื่นชอบมัน หลาย หลายคนนะครับทำให้มีดนี้มัน มีความมีคนชื่นชอบเยอะหลงไหลมันนะครับผมมีลูกเล่นนะครับผม ก็อารมณ์ประมาณนี้ครับแนวดิ่งแนวนอนแล้วก็ mounting ไอตัวยึดมันโชว์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตัดหลอดต่อนะครับเริ่มเลยนะครับผม ก็พื้นที่น้อยนะครับก็ผมก็จะใช้ เหวี่ยงสะบัดเอานะครับผม อย่างเงี้ยนะครับ อ๋อหมดละสุดแล้วนะครับผม โอเคคงกรีฟแล้วนะครับผม ติดสีนะครับก็เอาสีออกให้แล้วถูเนียนๆให้แล้วถูกับหนังนะครับไม่มีรอยนะครับ สวยงามครับเทคนิคนี้ เป็นไงครับ จะดำกึ่งเงานะครับผม ลายเพชรนะครับ ด้ามยางลายเพชรนะครับ หัวท้ายนี่ มีสวมครอบด้วยตัวพลาสติกอารมณ์แบบ พลาสติก เอ บี เอส หรือโพลิเมอร์อะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้เขาไม่ได้ระบุมานะครับ เป็นเอ่อเป็นเทคนิคของเขานะครับ ปลายมีรูให้แล้วก็แหลมคมนะครับ สำหรับ Tactical โดยตรงนะครับรุ่นนี้นะครับ ใครหาอยู่นี่ เอ่อก็ทักมาได้อันนี้ Copy from China นะครับผม สวยงามนะครับผมเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็จะเงาแวบเลยตรงที่เป็นคมเนี่ยเพราะผมทำให้ใหม่แล้วก็ตรงสีดำก็จะขึ้นเงาด้วยเพราะว่าผมถูขนังนะครับผม เพิ่มความเนียนความ ที่มันติดสีอยู่หน่อยนึงความหนาของสีให้มันเรียบลื่น ถ้าไปซื้อที่อื่นก็อาจจะไม่ได้คมขนาดนี้นะครับอันนี้คือถือว่าคมพิเศษแล้วนะครับผม ปลายยันโคนนะครับคมครับ คล่องแคล่วว่องไวดุดันนะครับ โอเคสนใจยังไงก็ทักมาได้นะครับก็มีไม่เยอะนะครับผม จริงๆผมมีมีแอบมีสีดำอยู่ข้างๆนะครับ มีดำทั้งตัวด้วยนะครับผม ก็ สวยครับ รับคมได้เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องคมสามารถทำเพิ่มให้ได้นะครับ ซองมันก็จะดำไปทั้งหมดเลยนะครับผม ราคาเท่ากันนะครับก็ สนใจยังไงลองดูนะครับผม ใส่คืนก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีลงที่ Facebook YouTube Instagram TikTok นะครับผม ก็สนใจยังไงทักมาได้นะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ผมกับชื่อก็ตามนี้เลยนะครับผม แอดไลน์ได้นะครับ มีหลายช่องทางนะครับถ้าสนใจยังไงก็ทักลองทักกันมา Copy from China นะครับ เรามารีวิวกันแบบบอกกันชัดเจนนะครับ ว่ามันคือ สำเนาจีน Copy from China นะครับ แล้วก็รีวิวให้ดูว่า ของ สำเนาจีนมันเป็นอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวจะหยุดภาพนี้ไว้ดีกว่านะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับ ยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายนี้ ชื่นชอบ สนใจติดต่อ follow ไว้นะครับผม subscribe ไว้ติดตามไว้นะครับครับผมมีอะไรใหม่ๆก็จะได้เห็นก่อนใครนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ